สีสันกับไปวิจิตรก็เอิ้นว่าวิจิตรให้ดีขึ้นคง ขึ้นลูกหลานบุตรหลานเฮามาเก็บเกี่ยวบ่ได้บ่สามารถที่ให้ลูกหลานมาเฮ็ดได้ เฮ็ดแต่ตามประเพณีได้ซื่อ อ่าเอาขอศีลเด้อว่าเออก็ขอไปนำแต่มันก็บ่ฮู้จักเรื่องฮู้จักราวนะมันก็เมาไปนำเลย เอองานนั่นงานนี้ อันนี้ถือว่าโครงการเฮานี่ เป็นโครงการที่เขาเอิ้นว่าเจียระไน เพชรให้มันงามขึ้นเออสืบสานวัฒนธรรม อ่าคุณค่าของพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าให้มันดีขึ้น อ่าเพราะฉะนั้นว่าเหตุ เป็นอย่างคือเหตุขึ้นมา อ่าคุณค่าคือตรงนี้คือเจรไน คือแต่งแต้มให้มันเกิด ดีขึ้นกว่าเก่า เฮ็ดให้เพชรเพชรนี่ถ้าได้เจรไนเฮ็ดให้มันงดงามขึ้น บ้านเขาก็ เจริญขึ้นชุมชนกับหูจักศีลหูจักธรรมหูจักบาปหูจักกรรมหูจักหิริโอตตัปปะ ความละอายต่อบาปความสะดุ้งกลัวต่อบาปสมมติสะดุ้งกลัวหยังสิสะดุ้งสิย่านหยังโอ้เจ้าสิได้เกิดบ่ได้เกิดดอกครูบาเอ้ยบ่ บ่ให้ผู้ใดบ่ได้เกิดลองเบิ่ง เออมันต้องมีการเกิดการแก่การเจ็บการตายอ่ามนุษย์ทุกคนเกิดมามีความตายมาพร้อมเบิดทุกคน ร่างกาย ก็เพื่อไปสร้างคุณงามความดีซื่อๆอ่าบ่แม่นว่าสิไปให้มันอีอมตะยั่งยืน อ่าขนาดเล็กว่าคักๆมันก็บ่ทนท่องถาวร เอ่อคือ ไอ้สนิมเกาะกินเหล็กนั่นก็เสื่อม จิบหายไปก็หายจากไป ร่างกายมนุษย์เฮาคือกันแต่บ่มีคุณงามความดีประโยชน์ก็บ่คักเกิดมาก็เสียดายเพิ่นว่าบ่จักศีลบ่จักธรรม เพราะฉะนั้นโครงการ หมู่บ้านรักษาศีลห้าจึงว่าเป็นโครงการที่เจียระไน คือเฮ็ดให้เพชรให้มันงามขึ้น